ชุดที่หก คำพยางค์กลุ่มคำประโยค เพลงคำ หนูหนูรู้ไหม ว่าคำนั้นเป็นอย่างไร คำต้องมีความหมาย อย่างเช่นคำว่าตับ ตับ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 เพลงพยางค์ หนูหนูหนู รู้จักพยางค์หรือไม่ หนูหนูหนู รู้จักพยางค์หรือไม่ พยางค์นั้นเป็นอย่างไรคือการเปล่งเสียงจากปากเรา หนึ่งครั้งนั้นเล่าคือหนึ่งพยางค์ ความหมายจะมีหรือไม่ก็ได้ เพลงกลุ่มคำ กลุ่มคำหรือวลีกำหนดต้องมีสองคำขึ้นไป จะมีกี่คำก็ได้ แต่ว่าก็ไม่เป็นประโยคนา เช่นตื่นแต่เช้าตรู่รีบไปดูที่ทุ่งนา กลุ่มคำจำไว้ว่ามีความหมายแต่ไม่ใช่ประโยค เพลงส่วนประกอบของประโยค ประโยค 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 ประโยคนั้นเราแบ่งแยกกัน ภาคประธานนั้นเป็นส่วนสำคัญ ภาคประธานนั้นเป็นส่วนสำคัญ ภาคแสดงนั้นก็คือการกระทำ ภาคแสดงนั้นก็คือการกระทำ เช่นเด็กชายวิ่งลงจากบ้าน ภาคประธานนั้นก็คือเด็กชาย ภาคแสดงคือวิ่งลงจากบ้านไง ภาคแสดงคือวิ่งลงจากบ้านไง จงจำเอาไว้เป็นตัวอย่างเอ่ย จงจำเอาไว้เป็นตัวอย่างเอ่ย เพลงประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าทั่วไป เรารู้ว่าใครทำอะไรเข้าใจตรงกันดังว่า เช่นน้องร้องไห้งอแงแม่ค้าไก่กุ้งปูปลา นี่ไงนี่ไงจำเอาไว้พิจารณา เพลงประโยคคำถาม เออระเหยลอยตามประโยคคำถามจงจำเอาไว้ เออระเหยลอยตามประโยคคำถามจงจำเอาไว้ จะมีคำที่เป็นคำถามใครอะไรในยามที่ถามออกไป ที่ไหนเมื่อไรนั่นหนอ อย่างไรทำไมก็เป็นคำถามไง ถามไปก็ต้องตอบมา เช่นถามไปว่าคนนั้นเป็นใคร อะไรอยู่ในห้องนั้น เพราะเหตุใดท่านจึงเดินไม่ไหว เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกมะไฟจำให้ขึ้นใจกันไว้เถิดเอ่ย เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกมะไฟจำให้ขึ้นใจกันไว้เถิดเอ่ย